เด็กฮาร์พ Funny Kids Show อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
โอ้เด็กครับถืออะไรในมือครับเด็กครับ โอ้สลิงกี้วันนี้เราจะมาทดลองอะไรนะสลิงกี้สไลเดอร์ใช่ไหมสลิงกี้มันจะสไลเดอร์ได้ยังไงอะ
ไปเยอะ
โอ้โหตัวใหญ่มากนี่มาเล่นสไลเดอร์น้อง ไหน อยู่ไหนแล้วครับ ยืดยืดโยโย่
ไม่ต้องอย่างนี้ได้
ฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนอันนั้นอะชุดเกาะเหมือนชุดเกาะ โอ้โหสไลเดอร์บ้านบอลน้องพังแน่ๆ พังแน่ๆ โอ้ พังแน่ๆเด็กครับ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย
ไม่ต้องใช้
มันพัง อ๋อไม่ใช้ละเอาไม่ใช้ไม่ใช้เอาออกเอาออก เอาแยกบ้านบอลออกไปเลยแยกบ้านบอลออกไป มีท่าอะไรบ้างสไลเดอร์มีท่าอะไรบ้างเวลาเล่นสไลเดอร์ โอ้ เอาเด็กบ้างเด็กบ้างเอาเด็กบ้าง โอ้โห โอ้มีท่านอนท่านอน
Oh yeah.
โอ้ปลาโลมาท่าปลาโลมานี่ ใช่ไหมโอ้โห มีอีกเปล่าอ่ะเด็กก่อนเด็กก่อนเด็กได้ท่าไหน โอ้เด็กก็ปลาโลมาเหรอ
อันนี้ท่านอน
โอ้โห
นี่ท่านอน
อันไหนท่านอนไหน
ที่น้องทำ
อืม
มีท่านอนนอนด้วย
โอ้มีท่านอนยังไงนอนหลับเหรอ นอนหลับแล้วก็สไลด์เหรอ โอ้ อะไรครับระวังโดนแผลนะครับ อะไรโอ้เด็กก็นอน โอ้เด็กก็นอนอ่ะถ้าสไลด์ข้างได้ไหมถ้านั่งสมาธิได้ปะ ถ้านั่งท่านั่งสมาธิยังไง
ยัง ไม่ต้องเงี้ย
อะไรท่าอะไรนะ
ท่านอน
อ๋อท่านอนหลับ <laughs> โห
ถ้านั่งสมาธิก็มี
ท่านั่งสมาธิก็มีเอามา โอ้โหเด็กไหนท่านั่งสมาธิเป็นไง
ตรงนี้ นั่ง สมาธิได้
นั่งนั่งสมาธิ โอ้โห อะไรเนี่ย
แล้วก็มีท่าเข้า
ท่าผ้าห่มยังไง ท่าผีผ้าห่มเหรอ
ท่าใช้ผ้าห่ม
ยังไงอะ โอ้โห สไลด์สไลเดอร์ผ้าห่มเลยเหรอ
ให้ดู
ยังไงอะ โอ้โหมั่วแล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โห มาแล้ว ท่าอะไรเนี่ย โอ้โหท่าปลาโลมาต่อ
ปุ้มเลย
อ่ะ มีใครยืนมีมีมีใครยืนบนโอ๊ย มีใครยืนบนสไลเดอร์ได้บ้างอะ ฮะเดินลงมาได้ปะมีใครเดินลงมีใครสามารถเดินลงมาได้บ้าง เดิน
แล้วเราจะทำท่าสไปเดอร์แมน
ท่าสไปเดอร์แมนยังไง
ให้มันขึ้นก่อน
โห เอาเด็กก่อนฮะเด็กฮะอย่าแกล้งเด็ก โอ้โหเด็กเจ็บเลย โอ้โหแกล้งกันแล้วโอ้โหได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าเอาเด็กก่อนวิ เอาก่อนก่อนไปโรงเรียนขอท่าอะไรนะท่าสไปเดอร์แมนใช่ปะ ท่าสไปเดอร์แมนยังไงอะสไปเดอร์แมนเล่นสไลเดอร์ยังไง โอ้โหปล่อยใยแมงมุมด้วยปะเนี่ยโอ้โหเด็กท่าอะไรเนี่ยท่า mermaid นางเงือก
อันนี้ท่าหนอน ท่าหนอน
ท่านอนชาเขียว โอ้โห นอนกระดึบ ท่านอนกระดึบ
อันนี้ท่าแดบโบบาดีดับเบิลโอ
โอ้ โอ้โพนี่โอ้โห
ท่าดับเบิลซีดา
เด็กเป็นโพนี่ โอ้โหท่าอะไรขาหักแล้วนะนี่นี่นี่สไลเดอร์เขามีที่ให้ชุดบาสด้วยเนี่ยชุดบอลน่ะเอามาเรามาชุดบอลก่อนจะไปโรงเรียนแล้วเอาเด็กครับชุดบอลโอ้บอลมันใหญ่กว่ารู้อ่ะโอ้ตีลงเลยเหรอ อือหือไอ้คะจะชุดบอลยังไง
ท่าบาสเกตบอลบนสไลเดอร์
ท่าบาสเกตบอลสไลเดอร์ยังไง หนึ่งสอง
โอ้ขอโทษ
โอ้ชุด เอาเอาไม่ใช่เอาทำท่าผิดเอาใหม่เอาใหม่
ทำท่าผิด
เอาเด็กด้วยเด็กก็ท่าบอลสไลเดอร์อะเออ นี่ วี่เลยอ่ะเด็กฮาร์ปต่อ
มันเหนียว
ฮะ
แบบมันเหนียว
ไหนท่าชุดบอลสไลเดอร์ โอ้ชุดบอลไปด้วยสไลเดอร์ไปด้วยพร้อมกันได้
สไปเดอร์แมน
ฮะ
ท่าสไปเดอร์แมน
โอ้ท่าสไปเดอร์แมนมาอีกแล้ว
ก็อันนี้ท่าใหม่
ปล่อยใยด้วยนะ อือสนุกกันเลย เนี่ยเดี๋ยวได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว อ่ะครั้งสุดท้ายไหม โอ้โห โอ้โหเทมาอ่ะไปโรงเรียนเร็วกระเป๋าอยู่ไหน อ่ะนี่ครับกระเป๋าสไปเดอร์แมนไปโรงเรียน อ่ะสไปเดอร์แมนไปโรงเรียนละไปแล้วนะเด็กครับ
บ๊ายบาย
bye bye เอาสไปเดอร์แมนไปแล้ว โอ้โห สนุกมาก